กับทุน 500 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะ bet 20 เลยนะครับกับดูดิ ทุน 500 แตกมา 2,220 นะครับ Caddy Bird ครับ โอเคครับ เรามาที่หน้า Google นะครับ อันดับแรกก็พิมพ์เลยนะครับ PG นะครับ pg slot zone นะครับ .zone นะครับ จากนั้นกด enter ไปเลยครับ โอเคครับ เราเข้ามาสู่หน้าเล่นเกมเรียบร้อยนะครับ เราเลือกเกมสล็อตนะครับ หลังจากนั้นนะครับเลือก Caddy Bird นะครับนะอยู่ในค่ายของ PG นะครับ เราก็สามารถเลือกค่ายได้ตรงนี้นะครับ PG Soft นะครับ หลังจากนั้นเลือก Caddy Bird นะครับ Caddy Bird อยู่ในเอ่ยเป็นเกมยอดฮิตนะครับ Caddy Bird นะฮะ ซึ่งค่าย PG ก็เกมมาตรฐานเยอะนะครับ มีเกมให้เลือกเล่นมากมายหลากหลายนะครับ โอเคครับ เจอแล้วครับ กดไปเลยครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่พี่มังกรนะครับ พี่มังกรพามาลุยเกมนี้เลยครับ โอเคครับ วันนี้เราอยู่ในสูตรตัวนี้เลยนะครับวินครับนะครับวินครับนะฮะนะ วันนี้เรามาดูสูตรในค่ายของ PG Slot นะครับกับ Caddy Bird นะครับ 98% นะครับนะ นี่น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์จริงนะครับ ถ้า 100%นี่น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์หลอกอะไรอย่างนี้นะครับ 100%นี่ 98%นะครับ มีโอกาสแตกมากๆนะครับ Caddy Bird เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ไปฮะ โอเคครับ พี่มังกรพามาวันนี้นะครับ กับทุน 500 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะ bet 20 เลยนะครับ กับ Caddy Bird นะครับนะ ดูที่ว่าสูตรจะแน่นอนสักขนาดเฮ้ย ดอกแรกมาเลยว่ะ มาจรวดเลยครับ ดอกแรก สวยๆสวยๆไป39 บาทแล้ว ว้าว เราทุน อุ้ย scatter มาครับ กดแค่2ทีเองจะเข้า scatter แล้วเหรอเนี่ยใจเย็นๆเพื่อนมาดิจอดดิโอ้โหไม่จอดเราโอ้โหที่อย่างนี้แล้วไม่จอด โอ้ยมันจะออกแล้วไม่จอดอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห สูตร 98% นะครับ กับสูตรตัวนี้นะครับ แต่บอกแล้วว่าสูตรตัวนี้ครับใช้ได้กับ pg slot zone เท่านั้นนะฮะใช้ได้กับ pg slot zone เท่านั้นนะครับใช้กับเว็บอื่นไม่ได้นะจ๊ะ นะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่จะสมัครนะครับ pg slot zone นะครับมีโปรโมชั่นด้วยนะครับสมาชิกใหม่สมัครตอนนี้นะครับรับทันที 50% นะครับ รองรับระบบฝากถอน auto นะครับรองรับระบบ True Wallet ด้วยนะครับสำหรับใครที่สะดวก True Wallet แล้วพี่โอ้โห free game มาครับ โอ้โหสูตรมันแน่นอนจริงครับนี่คือทุนแค่500 บาทนะครับแล้วดูดิครับเราเข้ามานะครับ free game แต่ยังไม่ได้เลยครับ ได้แล้วครับ1ทีใน free game นะครับนะมันจะคูณ2นะครับมันจะคูณ2ด้วย แต่ถ้าเราได้ feature Caddy Bird นะครับมันจะคูณ10นะครับนี่ไงมาแล้ว2อัน อีกอันนึงอีกอันนึง ขออีกอันนึงยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ได้แล้วได้แล้วครับคูณหรือยัง คูณ10หรือยังคูณ10แล้วครับโอ้โห 1,600 แตกมา 1,600 ครับโอ้โห โอ้โหสุดจัดครับ บอกเลยว่าสูตรนี้มันแม่นจริงๆครับคือแบบกดไม่กี่ครั้งเองครับแล้ว แตกมา 1,914 บาทนะครับ เฮ้ยสูตรมันแม่นจัดนะครับ คือแบบว่าโอ้โหไม่รู้จะอธิบายยังไงอะครับ พี่มังกรแบบโอ้โหผมบอกแล้วใครอยากรวยนะครับตามพี่มังกรมาเลยครับคือแม่นจริงของจริงครับ ของจริงครับบอกเลยครับสูตรตัวนี้ครับ ใช้ได้กับ PG Slot Zone เท่านั้นนะฮะอย่าลืมนะครับอย่าเอาไปใช้กับเว็บอื่นมั่วตัวไม่แตกเราจะมาหาด่าว่าพี่มังกรมั่วไม่ได้นะไม่ใช่นะครับ มันใช้ได้กับเว็บนี้เดียวเท่านั้นนะครับดูดิครับมาอีก หนักๆไปเพื่อนหนักๆไป วันนี้แตกมา 2,100 แล้วครับ แล้วยังไม่หยุดนะครับเหลืออีก3ครั้งเลยครับดูดิครับ โอ้โหดูดิ สวยจัดโอ้โหดูดิครับ นี่คือเรา bet 20เลยนะครับโอ้โหแล้วแตก 2,000 นี่ไม่ธรรมดานะครับดูดิ ทุน500แตกมา 2,220 นะครับแคดดี้เบิร์ดครับ สุดจัดนะครับ 98% นะครับบอกแล้วว่าเป็นเปอร์เซ็นต์จริงนะครับ ของดีครับของดี แคดดี้เบิร์ดนี่ของดีครับ บอกเลยครับถ้าใครอยากเล่นนะครับ add มันเลยครับ add มันเลยนะฮะ ของดีครับโอ้ยอย่างสวยเลยครับมา2อันอีกแล้ว3อันอีกแล้วครับ โอ้โหทั้งหมดอีกแล้วแล้วคูณ2ไปอีกมาอีก400ครับ โอ้โหแล้วยังไม่หยุดมาอีก2อัน มาอีก2อัน แล้วรวมร่างกันไปก่อน1ดอกสวยๆไป มาอีกโอ้โหยังไม่หมดมาอีกครับสวยๆ โอ้โหแตกมา600เลยนะครับ big win อีกแล้วครับ big win อีกแล้วครับ700 บาทครับรางวัล mega win ครับโอ้โห สุดจัดครับทุน500ได้มา 3,000 กว่าแล้วครับ เดี๋ยวเราปรับ bet เพิ่มขึ้นเลยครับเป็น60ครับ เฮ้ย ยังสุดครับ ทุน500แตก 3,000 กว่าครับ แล้วเรายังไม่หยุดนะครับเรายังไปกันต่อนะครับดูซิว่า จะปั้นได้สักเท่าไหร่นะครับนะ ถ้ามันไปได้เยอะกว่านี้คงจะแจ่มนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู นะครับ เราครับเอาสัก 2,500 พอครับไม่เอาเยอะนะฮะ คือรางวัลทั้งหมดเราแค่ 2,500 พอนะ ครับถ้ามันได้มากกว่า 2,500 ก็โอเคครับดีใจครับ ถ้ามันได้น้อยกว่าก็เสียใจนะครับ เอากำไรแค่ 2,000 นะครับเอาง่ายๆแค่นั้นแหละนะครับ อุ้ยมาอีก100 กว่าบาท เพราะว่าเรามีทุนมา500นะครับนะ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสนะครับ เหมือนเอาไปปั้นต่อนั่นเองนะครับนะถ้าเราปั้นได้มันเพิ่มก็ดีนะครับ ถ้ามันไม่ได้เพิ่มก็ไม่เป็นไรนะครับ อุ้ยสวย ระเบิดตุ้มไปตุ้มไปสวย โอ้โห 3,100แล้ว มาอีกเรื่อยๆมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป จรวดไปโอ้โห100 กว่าบาทมี200ครับ โอ้โหยังไม่หยุดยังไม่หยุด ไม่หยุดไม่หย่อน โอ้ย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 ยังไม่มายังไม่มา <coughs> ดูครับดู ยังอยู่แล้วจรวดไปนี่93 บาท สวย เฮ้ย โอ้โหสูตรมันแน่นอนจริงๆครับนะบอกเลยว่าพี่มังกรเนี่ยของจริงนะครับ อันไหนที่บอกว่าดีก็ดีครับอันไหนที่บอกว่าไม่ดีก็ไม่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าของไม่ดีแล้วจะมาบอกคนดูว่าดีอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะหาว่าพี่มังกรโม้นะครับของจริงนะครับ เฮ้ย เฮ้ยโดนครับช่วงนี้ช่วงโดนครับ สวย สวยงาม ระเบิดไปตูม160 กว่าบาทได้อีก24มาอีกสักทีดิสวยอีกจรวดมาด้วย scatter มาอีกหนึ่งทำไปอีก60 บาท สวยโอ้โหมาอีกเหรอ มาอีกอย่างนี้ก็แจ่มสิครับ400ไปแล้ว อู scatter มา2นะครับมาอีกสักหนึ่งสิ อีกสักหนึ่งสิ อุ้ยมาจริงด้วยครับบ้าแล้วครับ บ้าแล้วครับ อู้เลอะเทอะครับอย่างนี้ครับเลอะเทอะครับ โอ้คูณ2ไป อุ้ยมาอีก โอ้โห เลอะเทอะแล้วครับอย่างนี้ครับ โอ้โหไม่มาว่ะ เข้าหน่อยเฮ้ย โอ้เอาหน่อยเอาหน่อยไม่ใช่โอ้โหดูดิ ไม่มีเอฟเฟกต์ออกเลยนะตอนนี้นะเอ้ยออกมาแล้วหนึ่งตัว เอ้ยมาอีกยัง นะ ยังเอฟเฟกต์ยังไม่มา เอฟเฟกต์ยังไม่มาระเบิดไปก่อนระเบิดไปก่อนสวยๆนี่300โอ้โหแตก 1,500นะครับนะ 1,500แล้วครับโอ้ได้อยู่ยังได้อยู่ 1,600ไปแล้ว ว้าว โอ้โหนี่ดูการปั้นตั้งแต่500 บาทครับ โอ้โห สวยจัด โอ้โหมาอีกสวย อุ้ยดี โอ้โห โอ้โหเป็นเสร็จเลยครับ10 ฟรีเกมครับ 1,428 บาทครับโอ้โหรับรางวัลไปเลยครับ อย่างสวยเลยครับดอกนี้ครับโอ้โหสูตรแม่นจัดนะฮะอ่ะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับกำไร 4,000 บาทอย่างนี้ง่ายๆแค่ใช้สูตรของ PG Slot Zone นะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับแอดมาที่ PG Slot Zone นะครับนะเดี๋ยววันนี้พี่มังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ